ให้เงินพรรคการเมืองยืมถือว่าผิดไหมครับ ก็มันไม่มีอ่ะ <laughs> ก็กูมีเงินเยอะให้ยืมจะเป็นอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ก็ผมเป็นหัวหน้าพรรคอ่ะถ้าผมจะให้เงินลูกพรรคยืมมันเป็นไงให้พรรคยืมเป็นไง เพราะทำพรรคการเมืองไม่มีเงินทำได้ไหมล่ะ นะมึงก็ตลกมึงเห็นว่าพรรคไทยศรีวิไลย์ไม่มีเงินเป็นไงครับ ไม่มีเงินก็ต้องลงขันกันนะครับหัวหน้าพรรคออกบ้างรองหัวหน้าพรรคออกบ้างรับบริจาคบ้างนะครับ ใช่ไหม ก็แทบจะไม่มีเงินส่งลูกสมัครลูกทีมนะครับส่งไม่ครบทุกจังหวัดเพราะเงินหมดใช่ไหมครับไม่มีเงินแม้กระทั่งทำป้ายหาเสียงครับจะเอาเงินจากไหนนะครับนะ ไอ้หัวดอนะดังนั้น การที่พรรคเขาจะลงมือหาเสียงแล้วโอเคในเมื่อไม่มีใครบริจาค หัวหน้าพรรคก็ให้เงินพรรคเขายืมมันหนักหัวกระบาลใครกูก็ไม่เข้าใจอ่ะ มันจะผิดยังไงอ่ะ เพราะว่าแล้วไอ้พรรคอื่นอ่ะมึงไม่ไปดูมันเอาเงินมาจากไหนอ่ะ ฮะไอ้พรรคบางพรรคอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเอาเงินมาจากไหนมึงติดตั้งป้ายที่โอ้โหแบบเป็นร้อยๆป้ายขับรถไปที่ไหนก็เจอมึงเอาเงินมาจากไหนอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยมึงไม่สงสัยมั้ยเหรอ ทำไมมึงเอาเงินมาจากไหนวะมึงรวยมาจากไหนวะไอ้บางพรรคการเมืองเนี่ย แต่คุณธนาธรเนี่ย เขามีเงินนะครับ นะเขารวยมีเงินอยู่ 4-5 พันล้าน เขาให้พรรคยืมมา100 กว่าล้านเพื่อจะมาเป็นทุนนะ ครับ ทำไมอ่ะจะให้ยืมไม่ได้เหรอวะฮะ ใช่ป่ะมึงกูว่าแม่งเฮงซวยไร้สาระ ไอ้คนที่น่าสงสัยคือไอ้พวกพรรคอื่นน่ะ ที่มึงเอาเงินมาลงเนี่ยมึงเอาเงินมาจากไหน อยากรู้ ใช่ไหม ผมว่าก็ดีนะรู้แล้วนะอนาคตใหม่นะธนาธรให้เงินมายืมมา100 กว่าล้านเอามาเป็นเงินทุนในการทำป้ายลงโฆษณาหาเสียงอะไรก็ได้ก็ยังรู้ที่มาที่ไปของเงินด้วย แต่พรรคอื่นๆน่ะที่แม่งไม่เคยบอกนะมันเอาเงินมาจากไหนวะ เห็นไหม นั้น มึงไปดูเดี๋ยวแล้วไอ้เนี่ยไอ้ที่โต๊ะจีนเนี่ยนะไอ้ที่แม่งที่มีการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนเนี่ย จัดเลี้ยงโต๊ะจีนลิงเนี่ย มันเอาเงินมาจากไหนมันให้เนี่ยไปตรวจสอบเลยนี่ทำไมบริจาคกันเยอะเหลือเกินอ่ะ ดังนั้น ผมเริ่มเลือกรับไม่ได้นะกับกระบวนการใช้กฎหมายในการกลั่นแกล้งรังแกคนอื่น นะครับ ธนาธรขอตังมาก็ไม่รู้อ่ะเขาจะเอาเงินไปไหนอ่ะแต่เขาก็บอกได้เขาเอาเงินมาจากไหนอ่ะ ใช่ไหม ถามว่าไม่มีเงินมันทำพรรคการเมืองได้ไหมล่ะ แล้วทำไมไม่สนใจพรรคอื่นบ้างอ่ะ ไปดูดิไอ้เหี้ยแม่งว่าเอ้ยพรรคนี้นะโอ้โหไม่ป้ายมึงเยอะชิบหายเลยมาจากไหนวะ เฮ้ย มึงเอาเงินมาจากไหนกันนะกันหนา ดังนั้นพอเถอะไอ้เหี้ยแบบมึงเลิกเอากฎหมายมา หาเรื่องชาวบ้านดีกว่า กูเริ่มรับไม่ได้แล้วจากเดิมกูไม่ค่อยชอบขี้หน้าธนาธรตอนนี้กูเริ่มสงสารแล้วเนี่ยนะครับ พรรคธนาธรโดนยุบผมก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ ยังไม่ทันได้เห็นฝีมือเลยนะก็อยากจะดูเหมือนกันว่าจะเจ๋งขนาดไหนอ่ะ นะครับคนอื่นๆผมเห็นฝีมือหมดแล้วอ่ะใช่ไหม บางคนแม่งเป็นรัฐมนตรีไม่รู้กี่รอบแล้วไอ้เหี้ยไม่มีส้นตีนอะไรเลยแต่รวยชิบหายเลยรวยขึ้นรวยขึ้นตลอดอ่ะ ใช่ไหม บางคนแม่งนะครับ ตั้งพรรคการเมืองครับ มาอยู่ต้องนานเล่นการเมืองมาตลอดแล้วไม่เคยมีผลงานเลย เอาเงินไหนมาทุ่มหาเสียงโอ้โหหมดกันเป็น 50-60 ล้านในบางพื้นที่ นะครับ นะทั้ง ขึ้นป้ายโอ้โหเต็มบ้านเต็มเมืองหมดอ่ะทำไมครับ เห็นไหมแล้วผมว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะอย่าไปนั่นเลยนะครับ นะธนาธรมันโง่อ่านกฎหมายให้ดีก่อนเล่นการเมืองผมก็ไม่ได้อ่าน นะครับนะครับผมถามเนี่ยอาการให้เงินพรรคการเมืองตัวเองมันยืมเนี่ย นะ ผมถามเลยในฐานะที่คนโง่คนหนึ่งนะผมก็ไม่รู้กฎหมายหรอกนะ ผมมาสมัครลงพรรคการเมืองเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ากฎหมายคือ ผมจะให้เงินยืมพรรคยืมเนี่ยมัน100 ล้านเนี่ย มันหนักหัวกระบาลพ่อแม่ใครหรือเปล่าวะ ฮะ ถามเลยดิ ทำไมอ่ะไอ้เหี้ยก็เขาไม่มีเงินอ่ะ นึกว่าพรรคมันไม่มีเงินอ่ะไอ้เหี้ยแล้วไม่มีเงินบริจาคนี่นะกู ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคกูให้เงินยืมพรรคตัวเองมันหนักหัวกระบาลใคร มันจะเป็นเหี้ยอะไรไม่สนใจอยู่แล้วนะไอ้กติกามึงออกมาแบบเนี้ยนะ กูถามไปเนี่ยมันออกมาเพื่ออะไรวะ ถามหน่อยดิอ่ะ มันจะเป็นอะไรอ่ะในเมื่อนี้ ผมกับชอบเลยนะเฮ้ยดีเว้ยแม่งธนาธรแม่งบริจาคพรรคให้ตัวเอง100 ล้าน นะครับ หรือว่าให้เงินพรรคยืม แล้วใช้ไม่ใช้ กูก็ไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยเพราะผม ให้เพื่อนยืมตังค์มาหลายคนก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันเพราะไม่มีจะใช้นะ เนี่ยผมให้เงินอาจารย์เต้ยืมไปยังไม่ใช้ ก็ไม่กล้าทวงเดี๋ยวทะเลาะกันอีกเห็นไหม แล้วมันเป็นยังไงถามไปเลย ผมก็เลยงงว่ามันเป็นอะไรอ่ะนะ ทำไมจะต้องมานั่งจับผิดกันว่าไอ้คนนี้เป็นเจ้าของบริษัทมีสื่อ แล้วมันยังไงอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ กูก็บริษัทมีสื่อแล้วเป็นยังไงอ่ะ ไอ้คนที่ไม่มีสื่อนะครับ และสื่อแม่งเชียร์ชิบหายเลยครับ นะมันมีทีวีอยู่ช่องหนึ่งอ่ะเชียร์ชิบหายเลยเชียร์รัฐบาลเลีย ง่ามดากรัฐบาลเนี่ย ทั้งที่รัฐบาลไม่ได้มีหุ้นในสื่อแล้วนะตัวนั้นน่ะนะแต่กูเห็นแม่งเชียร์ใช่อวยชิบหายเลยนะ มีอยู่ช่องหนึ่งอ่ะใครรู้บ้างช่องไหนอ่ะ เลียแม่งรัฐบาลเลียพลังประชารัฐเนี่ยเลียอยู่ช่องเดียวเนี่ยถามนี่มันมีหุ้นหรือเปล่ากูไม่เห็นมันจะมีหุ้นส้นตีนเลย แต่ก็เชียร์ชิบหาย โจมตีแต่ฝั่งตรงข้าม แล้วมันยังไงอ่ะแล้วมันยังไงอ่ะ ใช่ไหม แล้วไอ้เขามีสื่อก็เรื่องของเขาเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลยไอ้นี่บอยไอ้นี่ถ้าเขาเป็นเจ้าของสื่อนะแล้วสื่อมันเชียร์ตัวเองนะ ก็ยังเห็นได้ชัดเจนนะดีกว่าไอ้ที่แบบไม่มีสื่อ นะครับมีพรรคการเมืองมาพรรคไม่มีสื่อในของมือในมือแต่แม่งเชียร์ชิบหายเลยอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ ฮะ กูว่าพวกมึงแม่งดัดจริตอ่ะ ผมรู้ว่าวันนี้แม่งทุเรศอย่าดัดจริตกันเลยดีกว่านะเอาจริงๆนะตรงๆดีกว่านะครับนะอย่าแบบอย่าใช้กฎหมายกลั่นแกล้งรังแกกันเลยนะครับนะ ใช่ไหม ผมนั่งดูเนี่ยไม่ได้ชอบแล้วก็นั่งดูดูว่ามึงจะด้านกันไปได้ขนาดไหน นะ เชียร์แม่งทั้งเชียร์ทั้งอวยทั้งเลียทั้งดูทุกวันนี้ยังเลียอยู่เลยเว้ย เลือกตั้งจบยังเลียไม่เลิกเลยอ่ะเอาแค่นี้แล้วกัน ใช่ป่ะ อันนี้ไม่น่าเกลียดกว่าหรือเปล่า แล้วนั่นมาเล่นธนาธรมีหุ้นในสื่อแล้วโอ้ยถุย ผมไม่ได้พูดชื่อช่องยังมีคนรู้เลย <laughs> เห็นไหม แม่งไอ้เหี้ยดัดจริตอะพวกมึงอะไอ้เหี้ยกูรำคาญนะกูเห็นแล้วจนกูเริ่มหมั่นไส้ทนไม่ไหวแล้วนะครับนะ